เพราะ อ่าแข้งขาไม่ดี แต่ว่า ปากยังดีอยู่ <laughs> อุ้ยลืม นินทาไม่ได้ด้วยนะ ดูไลฟ์ ดูไลฟ์ลูกเขยตลอดเวลาพอนินทาปุ๊บเนี่ยเอาอีกแล้วมึงนินทากูอีกแล้วเพราะนั้นเนี่ย ไม่เอา เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านโดนด่า <laughs> ไม่ได้นอนเล่น TikTok ไม่ได้นอนเล่นอะไรแบบนั้นนะ คือนอนเนี่ยก็เนี่ยเปิดดู YouTube เปิดดูอ่าคลิปร้องเพลงน้องต้นข้าวเออเปิดดูไลฟ์ลูกเขย <laughs> แล้วก็เปิดเอ่อ อ่าเปิดคลิป reel อ่ะคลิป reel หรือไม่ก็คลิป short เนี่ยนั่งเปิดทั้งวันเปิดเปิดเปิด แล้วพอถึงเวลาเห็นลูกเขยขึ้นไลฟ์ปุ๊บเข้ามาซุ่มดูว่าลูกเขยขายของได้ไหมอ่าขายของดีไหมแอบนินทาแม่ยายหรือเปล่า พอถึงเวลากลับไปถึงบ้านกูเห็นนะ มึงนินทากู กับคนโน้นคนนี้คนนั้นเอาอีกแล้วกลับไปถึงบ้านโดนอีกแล้ว <laughs>